พลพรรคเครื่องจักรสีส้ม เขาตกผลึกกันแล้วล่ะบ้านใหม่ของชาวก้าวไกล คือพรรคอะไร ใครจะนำทัพเขาจัดทัพเข้าหาบ้านใหม่กันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นจอเลยนะครับ บ้านใหม่ของ บ้านใหม่ของก้าวไกลก็คือพรรคประชาชน
พรรคประชาชน
เมื่อเอ่ยชื่อพรรคประชาชนครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าเมื่อคืนนะเมื่อคืน ได้ยินว่าบ้านใหม่ของ ก้าวไกลก็คือพรรคประชาชน ผมเอ๊ะขึ้นมาทันที
ยังไงคะ
ชื่อนี้มันคุ้นหูผมมากๆเลย
แสดงว่าเคยมีแล้วเหรอ
ประเดี๋ยวผมจะขยายความ
ค่ะ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนย้อนกลับมาตรงนี้
ค่ะ
confirm ประมาณสักสองทุ่มเมื่อคืนนะครับว่าบ้านใหม่ของ ก้าวไกลก็คือพรรคที่มีชื่อว่าประชาชน
อืม
และเมื่อคืน กลุ่มยุทธศาสตร์กลุ่มนำยุทธศาสตร์และกลุ่มสสของก้าวไกลเขาก็ประชุมกันเขาแยกสองวงวงแรกก็คือกลุ่มนำทางด้านยุทธศาสตร์พรรคเขาจะคุยกันก่อน และก็ต่อด้วย การประชุมสส
ค่ะ
ทั้งหมดร้อยกว่าคนนะครับ ยอดหน้าสุดท้ายก็คือเขาจัดทัพใหม่กันเรียบร้อยดังปรากฏบนจอดังปรากฏบนจอหัวหน้าพรรค หักปากกาเซียนหัวหน้าพรรคคือ
อืม คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิค่ะ เป็นหัวหน้าพรรคนะคะ
เลขาธิการพรรค
เลขาธิการพรรคก็คือคุณสรายุทธใจหลักค่ะ
ครับ กรรมการบริหารมีแค่สามคน
อืม มีคุณวิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์นะคะ
ประกอบด้วย
คุณณัฐวุฒิบัวประทุม และคุณชุติมาคชพันธ์ค่ะ
โอเคมีสองข้อสังเกต
ยังไงคะ
ข้อสังเกตประการที่หนึ่ง คณะกรรมการบริหารของพรรคประชาชน ตามกฎหมายและจะยื่นรายชื่อต่อกกต.มีแค่ห้าคน
อืม
เขาย่อส่วนเหลือห้าคน
ค่ะ
หมายถึงกรรมการบริหารตามกฎหมายที่จะส่งชื่อไปที่กกต.เขาย่อส่วนเหลือแค่ห้าคน
ค่ะ
โอเค ข้อสังเกตประการที่สองก็คือ ในห้าคนนี้นั้นนะครับคนที่หนึ่งถึงคนที่สี่
ทำไมคะ เห็นล้อมกรอบสีแดงเอาไว้ด้วย
คนที่หนึ่งถึงคนที่สี่ตั้งแต่อ๋อ ไม่น่าจะเกี่ยวกับคุณสราวุธใจหลักใช่ไหมครับ ไม่น่าจะใช่ อาจจะผิดพลาดนิดหนึ่งสราวุธใจหลักไม่น่าจะใช่ แต่ณัฐพงศ์พิจารณ์แล้วก็ณัฐวุฒิสามคนนี้ อยู่ในกลุ่ม สี่สิบสี่ สสที่ถูกปปชสอบจริยธรรมร้ายแรง
อืม
ประธานโทษบนจอณขณะนี้ด้วยความเคารพจริงๆนะครับ
อ่ะ เอากรอบออกก่อน
เอากรอบออกก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะออกไปแล้วค่ะ
สราวุธใจหลักไม่น่าจะใช่มีความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
ค่ะ
คือคือคือบรรยายเกินไปนิดหนึ่ง ณัฐพงศ์พิจารณ์แล้วก็ณัฐวุฒิสามคนนี้ อยู่ในกลุ่ม สี่สิบสี่ สสที่ถูกปชปสอบจริยธรรม ร้ายแรง
ซึ่งจะต้องติดตามกันต่อไปสำหรับผลสอบ
มีข้อสังเกตข้อที่สามด้วยก็ได้
ค่ะ
ไหมสิริกัญญา ก่อนหน้านี้ เป็นตัวเก่งจะได้เป็นหัวหน้า หัวหน้าบ้านใหม่ของก้าวไกลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เที่ยวนี้ไม่มีชื่อไหมสิริกัญญา
อืม เอาหายไปไหน หายไปได้ยังไงอะ
ขณะเดียวกัน รุ่นใหม่มาแรงวางตัวเป็น เป็นผู้นำรุ่นถัดๆไปอย่างเช่นไอติมพลิตวัชรศิลป์ก็ไม่ปรากฏชื่ออยู่ในคณะกรรมการบริหารของบ้านใหม่ชาวก้าวไกล
ค่ะ
ตั้งข้อสังเกตไหมฮะ
ใช่ ยังไม่มีชื่อคุณไอติม
ไหมก็ไม่มีชื่อไอติมก็ไม่มี
ใช่
ไหมก็ไม่มีชื่อไอติมก็ไม่มีเออแปลว่าอะไร
สำรองเอาไว้เหรอหลังจากนี้ เผื่อเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองอีกหรือเปล่า
อันนี้มันก็เป็นแท็กติก เป็นการแท็กติกที่เล่นกับกฎหมายของทางพรรคก้าวไกลเขานะคือจากสีส้มเขาก็ถอดบทเรียนมาโดยลำดับนะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นดังนั้นคณะกรรมการบริหารที่นำเสนอ ต่อสังคมต่อมวลชนอาจจะ อาจจะมีเป็นร้อยก็ได้
อืม
แต่คณะกรรมการบริหารที่มีผลผูกพันตามกฎหมายที่จะส่งกกต.ถ้าเกิดอะไรขึ้นกลุ่มนี้โดน
อืม
เขาย่อส่วนเหลือแค่ไม่กี่คน
ค่ะ
อย่างเช่นพรรคประชาชนบ้านใหม่ของก้าวไกลเขาก็ย่อส่วน เหลือแค่ห้าคนถ้าเกิดอะไรขึ้นห้าคนนี้รับไปที่เหลือยังมีชีวิตอยู่ถ้าเกิดอะไรขึ้น ไอติมก็ยังอยู่ ไหมสิริกัญญาก็ยังอยู่ดังนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อตั้งข้อสังเกตกัน
แตกต่างจาก โครงสร้างของก้าวไกลครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ลดจำนวนลง
ก้าวไกลครั้งที่แล้วเขาเขา ที่จริงเขาถอดบทเรียนมาตั้งแต่อนาคตใหม่ถูกยุบ
อนาคตใหม่ อืม
กรรมการบริหารพรรคจะมีกี่คนก็แล้วแต่ถูกตัดสิทธิ์เฮี้ยน
ค่ะ
จากอนาคตใหม่แปลงสภาพมาเป็นก้าวไกลเขาก็ถอดบทเรียนบทเรียนที่เขาถอดก็คือคณะกรรมการที่มีผลผูกพันตามกฎหมายของก้าวไกลมีไม่กี่คนนะ
ค่ะ
มีกลมๆก็คือสักสิบคนบวกลบ
อืม
แต่รายชื่อที่นำเสนอสังคมนำเสนอต่อมวลชน น่าจะกลมๆน่าจะเกือบยี่สิบ
อืม
แสดงว่าในเกือบยี่สิบที่นำเสนอต่อมวลชนนั้นแยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นกรรมการบริหารที่มีผลผูกพันตามกฎหมายส่งชื่อไปที่กกต.อีกกลุ่มหนึ่ง นำเสนอแค่มวลชน
ค่ะ
ไม่มีผลผูกพันตามกฎหมาย
อืมค่ะ
ได้เห็นลูกเล่นนี้ตั้งแต่เมื่อครั้งเป็นก้าวไกลจากก้าวไกลแปลงสภาพเป็นพรรคประชาชน ดูเหมือนเขา จะ กระชับเกม ในเรื่องที่จะเล่นกับกฎบัตรกฎหมาย เยอะขึ้น
อืม
ย่อมันลงไปอีกจากสิบคนบวกลบเหลือแค่ห้าคนเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เอาก็ไอ้แค่นี้แหละ
ตามที่ปรากฏหน้าจอเลย
และที่สำคัญและไอ้ที่สำคัญนะในห้าคนนี้ในห้าคนนี้เอ่อเกินครึ่งในห้าคนนี้เกินครึ่งอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
สี่สิบสี่ สสที่ถูกปปชสอบจริยธรรมร้ายแรง
อืม ค่ะ
ถ้าถูกปปชสอย สอยก็สอยยังรอดชีวิตอีกตั้งเยอะอ่ะว่ากันไปประมาณนั้น
ค่ะ อันนั้นต้องติดตามกันต่อ
แต่รอดหรือเปล่าก็ยังสงสัยนะ
ใช่ค่ะ
ว่ากันไปแล้วใน สี่สิบสี่ สสเนี่ยมันก็มีชื่อหมายอยู่ด้วยนะ
อืม
ว่ากันไปประมาณนั้น
ค่ะ